ถึงเวลาลุกขึ้นสู้ อย่าปล่อยให้เว็บอีคอมเมิร์ซจากจีนแย่งลูกค้าคุณไป หากคุณกำลังเผชิญปัญหา ลูกค้าหาย ยอดขายดิ่ง สู้ราคาไม่ได้ เหนื่อยแต่ไม่โต อย่ายอมแพ้ ถึงเวลาติดอาวุธให้ธุรกิจคุณด้วย Google Ads และ YouTube Ads เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้ตรงกลุ่ม สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งไม่ต้องแข่งด้านราคา ดึงดูดลูกค้าที่ใช่และทำกำไรอย่างยั่งยืน เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้าน YouTube Ads ที่ได้รับการรับรองจาก Google ประเทศไทย เราจะสอนทุกขั้นตอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเทคนิคขั้นสูงที่จำเป็นต้องใช้จากประสบการณ์ทำงานจริงของผู้สอน พร้อม Workshop และสามารถทบทวนการเรียนได้ตลอดชีพ พร้อมอัปเดตหลักสูตรให้ทันยุคสมัยตลอดเวลา ด่วน อย่ารอช้า ติดอาวุธธุรกิจคุณวันนี้พร้อมสู้ศึกอีคอมเมิร์ซในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น รับจำนวนจำกัดเพียงรอบละ 10 ท่าน คลิกเพื่อลงทะเบียนหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม